เอาละครับมาถึงเรื่องราวทางด้านการศึกษาบ้างนะครับคณะวิทยาศาสตร์มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ครับหาดใหญ่นะครับก็เตรียมเป็นเจ้าภาพในการจัดการประชุมด้านวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีแล้วก็นวัตกรรมทางเทคโนโลยีครั้งที่ 49 แล้วก็ค่ายเวทีนักวิทยาศาสตร์รุ่นเยาว์แห่งชาติครั้งที่ 19 งานใหญ่ทีเดียวนะครับ เมื่อวันอังคารที่ 10 ตุลาคมนะครับพุทธศักราช 2566 นะครับสมาคมวิทยาศาสตร์แห่งประเทศไทยครับในพระบรมราชูปถัมภ์ได้ร่วมกับมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์โดยคณะวิทยาศาสตร์จัดงานแถลงข่าวการประชุมวิชาการนานาชาติทางด้านวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีและนวัตกรรมทางเทคโนโลยีครั้งที่ 49 ในหัวข้อที่ใช้ชื่อว่า SDGs for the benefit of mankind นะครับเอา SDG นะครับมาร่วมกับนะครับพระราชปณิธานเลยทีเดียวนะครับที่มอ.ของเรานะครับแล้วก็ค่ายเวทีนักวิทยาศาสตร์รุ่นเยาว์แห่งชาติครั้งที่ 19 อีกด้วยนะครับโดยมีรองศาสตราจารย์ดร.ธนัทคุณมงคลอัศวรัตน์นายกสมาคมวิทยาศาสตร์แห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.ทะเกิงวงศ์สิริโชติรองอธิการบดีฝ่ายวิชาการและวิเทศสัมพันธ์ศาสตราจารย์ดร.อัญชนาประเทพคณบดีคณะวิทยาศาสตร์และผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.กิติพลนวลทองนะครับรองคณบดีฝ่ายพันธกิจเพื่อสังคมและกิจการพิเศษร่วมแถลงข่าวณคณะวิทยาศาสตร์มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์วิทยาเขตหาดใหญ่ครับ รองศาสตราจารย์ดร.ธนัทคุณมงคลอัศวรัตน์นายกสมาคมวิทยาศาสตร์แห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์ก็ได้เปิดเผยครับว่างานประชุมในครั้งนี้กำหนดจัดขึ้นในระหว่างวันที่ 23 ถึง 25 มกราคม 2567 นะครับณคณะวิทยาศาสตร์มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์วิทยาเขตหาดใหญ่และศูนย์ประชุมนานาชาติฉลองสิริราชสมบัติครบ 60 ปีจังหวัดสงขลาซึ่งได้รับพระมหากรุณาธิคุณจากสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จพระราชดำเนินทรงเปิดงานประชุมโดยคาดว่าจะมีนักวิจัยทั้งในและต่างประเทศประมาณ 500 ท่านเข้าร่วมงานและการนำเสนอผลงานวิชาการด้านวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีระดับนานาชาติกว่า 400 ผลงานด้วยกันนะครับ อีกทั้งมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ถือว่านะครับเป็นสถาบันการศึกษาที่มีความโดดเด่นด้านวิทยาศาสตร์และงานวิจัยในระดับนานาชาติก็ถือเป็นโอกาสที่ดีสำหรับผู้เข้าร่วมประชุมรวมถึงจังหวัดสงขลาที่จะได้มีโอกาสในการต้อนรับนักวิทยาศาสตร์ระดับโลกอีกด้วยครับ ทางด้านศาสตราจารย์ ดร.อัญชนาประเทศ คณบดีคณะวิทยาศาสตร์ มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ได้กล่าวว่า คณะวิทยาศาสตร์ได้ร่วมบูรณาการรูปแบบการจัดงาน เพื่อสอดคล้องกับเป้าหมายการพัฒนาที่ยั่งยืนขององค์การสหประชาชาติ หรือ SDGs ซึ่งคำนึงถึงสิ่งแวดล้อม สังคม และเศรษฐกิจในการลดการสร้างแก๊สเรือนกระจก ซึ่งเป็นสิ่งที่ทั่วโลกรวมถึงรัฐบาลร่วมกันรณรงค์ โดยการประชุมในครั้งนี้ คณะวิทยาศาสตร์จะได้นำเสนอผลงานการวิจัยของอาจารย์ และนักศึกษาจากสาขาวิชาต่างๆ มานำเสนอด้วยครับ นอกเหนือจากนี้แล้วภายในงานยังมีการบรรยายพิเศษจาก Keynote Speaker นะครับที่มีผลงานระดับโลกเพื่อสร้างแรงบันดาลใจด้านวิทยาศาสตร์ ดังนั้นจึงเป็นการจัดการประชุมนานาชาติเต็มรูปแบบ การบรรยายเป็นภาษาอังกฤษทั้งหมด ซึ่งแบ่งการนำเสนอผลงานเป็น 6 sessions ด้วยกันนะครับ เป็น 6 session ย่อยทางด้านวิทยาศาสตร์พื้นฐานและนวัตกรรมนะครับ และยังมีซิมโพเซียมเฉพาะทางอีก 11 รายการ รูปแบบการนำเสนอก็จะเป็นการบรรยายแบบปากเปล่า oral นะครับ และแบบโปสเตอร์ โดยเปิดรับการส่งผลงานตั้งแต่บัดนี้จวบจนถึงวันที่ 15 ตุลาคม 2566 ครับ และนอกเหนือจากนี้สำหรับกิจกรรมค่ายเวทีนักวิทยาศาสตร์รุ่นเยาว์ครั้งที่ 19 ก็จะจัดขึ้นในระหว่างวันที่ 16 ถึง 18 พฤศจิกายน 2566 ณ คณะวิทยาศาสตร์ มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ วิทยาเขตหาดใหญ่ ก็จะจัดขึ้นในวาระครบรอบ 55 ปีคณะวิทยาศาสตร์ มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์อีกด้วยครับ ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.กิติพลนวลทอง รองคณบดีฝ่ายพันธกิจเพื่อสังคม และกิจการพิเศษมอ.ยังได้กล่าวเสริมอีกด้วยนะครับว่า กิจกรรมค่ายเวทีนักวิทยาศาสตร์รุ่นเยาว์ครั้งที่ 19 จัดเพื่อเปิดโอกาสให้เยาวชนได้แสดงความรู้ความสามารถ ทักษะและกระบวนการคิดทางวิทยาศาสตร์ และความคิดสร้างสรรค์ ผ่านการประกวดทางวิทยาศาสตร์ ในรูปแบบที่หลากหลาย คาดว่าจะมีครูและนักเรียนจากทั่วประเทศเข้าร่วมกิจกรรมกว่า 700 คน โดยมีหัวข้อการประกวด 6 ประเภท ได้แก่ประกวดวาดภาพการ์ตูนทางวิทยาศาสตร์ การประกวดวาดภาพจินตนาการทางวิทยาศาสตร์ การประกวดกระบวนการแก้ปัญหาทางวิทยาศาสตร์ การประกวดตอบปัญหาทางวิทยาศาสตร์ การประกวดสิ่งประดิษฐ์และนวัตกรรม นักวิทยาศาสตร์น้อย การประกวดโครงงานวิทยาศาสตร์ ระดับมัธยมศึกษาตอนต้น และการประกวดโครงงานวิทยาศาสตร์ ระดับมัธยมศึกษาตอนปลาย ซึ่งทุกท่านสามารถติดตามรายละเอียดกิจกรรมค่ายได้ที่เว็บไซต์คณะวิทยาศาสตร์ มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์นะครับ ท้ายสุดนี้มีสัมภาษณ์จากนายกสมาคมวิทยาศาสตร์แห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์และมีเสียงสัมภาษณ์คณบดีคณะวิทยาศาสตร์ มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ครับ
ในการประชุมวิชาการในครั้งนี้นะครับเป็นการประชุม นานาชาตินะครับซึ่งเราทางสมาคมวิทยาศาสตร์แห่งประเทศไทย ในพระบรมราชูปถัมภ์ร่วมกับคณะวิทยาศาสตร์มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์นะครับซึ่งเราจัดเป็นการต่อเนื่องกันทุกปี แล้วก็ในปีนี้เนี่ยเราก็ได้ พระ มหากรุณาธิคุณจากกรมสมเด็จพระเทพนะครับซึ่งจะเสด็จมาเป็นองค์ประธานในการเปิดการประชุมครับ ซึ่งก็จะมีไฮไลท์คือตอนนี้เรากำลังเชิญเรามีนักวิทยาศาสตร์ระดับโลกเนี่ยประมาณ 5 ท่านที่จะมาพูดในการประชุมครั้งนี้ซึ่งตอนนี้เราก็ กำลัง รออีกท่านหนึ่งซึ่งเราจะเชิญนักวิทยาศาสตร์โนเบล นะฮะก็ นักวิทยาศาสตร์ที่ confirm มา 5 ท่านนะครับซึ่งเป็นระดับนานาชาติเนี่ย4ท่านนะครับ มหาลัยสงขลานครินทร์นี่ก็มีความโดดเด่นมากในด้านวิทยาศาสตร์นะครับถ้า จะดูเนี่ยในปีนี้เนี่ย จะมีอาจารย์ ที่อยู่ในภาควิชาเคมีเนี่ย ได้รับรางวัลนักวิทยาศาสตร์ดีเด่นของประเทศครับซึ่งก็คือศาสตราจารย์ดร.วัชรินทร์ลุกชัยศิริกุลครับซึ่งท่านก็เป็นอาจารย์อยู่ภาคเคมีที่นี่ซึ่งก็ท่านมีผลงานเยอะมาก นะครับซึ่งเป็นผลงานที่ประยุกต์คือหมายความว่าคือศึกษาเกี่ยวกับสารเคมีที่อยู่ในเชื้อรานะครับซึ่งเอาตรงประโยชน์ตรงนี้มาใช้ ในการ รักษาโรคนะครับก็อยากจะขอเชิญชวนนะครับนักวิทยาศาสตร์ นักวิจัยและก็คณาจารย์จากมหาลัยต่างๆหรือจากสถาบันวิจัยต่างๆเนี่ยให้มาเข้าร่วมการประชุมในครั้งนี้นะครับเพราะการประชุมครั้งนี้ก็จะเป็นการแลกเปลี่ยน ประสบการณ์ต่างๆที่เกี่ยวกับความก้าวหน้าของทางวิทยาศาสตร์ในหลายๆสาขา อันนี้ก็จะเป็นประโยชน์กับ นักวิจัยได้เจอกับนักวิทยาศาสตร์ระดับ นานาชาติของโลกนะครับซึ่งก็เป็นประโยชน์มากครับจะได้มีการแลกเปลี่ยนความรู้กันครับ
วันนี้คณะวิทยาศาสตร์มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ของเรานะคะก็ยินดีเป็นอย่างยิ่งกับทางสมาคม วิทยาศาสตร์แห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์นะคะที่มีโอกาสจัดงานวิทยาศาสตร์ ครั้งที่ 49 นะคะครั้งนี้ก็จะเป็นโอกาสที่คณะวิทยาศาสตร์ของเราเนี่ยได้ทำงานร่วมกันกับทางสมาคมนะคะนอกจากภาพของการจัดประชุมทางวิชาการแล้วเนี่ยเราก็จะมีเรื่องของ exhibition ต่างๆนะคะที่เราระดม คนเก่งนะคะของคณะวิทยาศาสตร์ของสงขลานครินทร์เนี่ยเข้ามาจัดนิทรรศการอันนั้นน่าจะเป็นบริบทหนึ่งที่เกิดขึ้นโดยการที่เราใช้โอกาสในการจัดงานครั้งนี้นะคะ ในภาพของความพร้อมจริงๆต้องบอกว่าเราทำงานกันมา1ปีนะคะจริงๆแล้ววันนี้ก็ความพร้อมเราก็คิดว่าเราได้มาสัก 100% แล้วค่ะเชิญชวนทุกท่านเข้ามาร่วมงานกับเราได้เลย นอกจากความก้าวหน้าทางวิชาการแล้วเนี่ยบริบทอันนึงในบริบทที่คณะวิทยาศาสตร์ของเราจะช่วยกันขับเคลื่อนประเทศเข้าสู่ความเป็นกลางทางคาร์บอนนะคะงานจัดประชุมครั้งนี้เราก็จะใช้ธีมที่ว่าด้วยเรื่องของ sustainable event นะคะภาพคือยังไงบ้างก็คือไล่ตั้งแต่การเตรียมงานนะคะจะต้องมีการจัดการเตรียมงานในลักษณะยังไงบ้างเพื่อลดเรื่องของ carbon footprint นะคะระหว่างการดำเนินงานนะคะรูปแบบของการดำเนินงานไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการใช้พลังงานอาหารนะคะหรือการจัดตกแต่งพื้นที่ อันนั้นก็จะเป็นบริบทหนึ่งที่เราคิดว่าเราน่าจะนำเสนอเกี่ยวกับเรื่องของการลดโลกร้อนเนี่ยค่ะเข้ามา integrate เป็นส่วนหนึ่งกับงานประชุมนะคะ นอกจากนี้แล้วเนี่ยพอเราใช้พื้นที่ตรงนี้เป็นพื้นที่เรียนรู้แล้วเนี่ยบริบทของวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีเนี่ยก็น่าจะเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งบอกว่าแล้วเราจะช่วยการลดการ ปลดปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ได้ยังไงนะคะเพราะอันนี้ก็จะเป็นเสน่ห์อันนึงนอกจากอย่างที่เรียนนะคะความก้าวหน้าทางวิชาการแล้วการจัดงาน current issue ที่ว่าด้วยเรื่องของ climate change ก็จะถูกสอดแทรกเข้าไปทั้งในภาพของการจัดงานเององค์ความรู้นะคะแล้วเราก็จะมีบูธนิทรรศการหลากหลาย Climate Action ก็จะเป็นส่วนหนึ่งนะคะความเก่งของ Exhibition ต่างๆก็สามารถเข้ามาร่วม ในงานที่จะถึงขึ้นนี้ได้ค่ะ